อุทาหรณ์สายมูคลั่งหนักสุดท้ายของเข้าตัว
ตอนนั้นเราก็ทำทุกอย่าง
คิดแล้วก็ยังตลกตัวเองแล้วก็อายด้วยค่ะสิ่งที่ต้องเอาไปตลอดก็คือของขลังเวลาไปเจรจาธุรกิจ
เออ แล้วประสบความสำเร็จ 100% ไหมตอนนั้น
ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกใช่เพราะฉะนั้นไม่มีเลเวลว่าถ้าคุณมูคุณคือมูแล้วระวังให้ดีมันจะอยากเพิ่มเลเวลมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่แป้งแบบมูเขาเรียกว่ามูถึงทางตันแล้วกัน
อือฮึ นี่ไง เกิดอะไรขึ้น
แป้งขอเรียกว่าจุดต่ำสุดของชีวิตเลยเพราะเรามูแล้วติดเราก็เฮ้ยทำไมอะแต่ก่อนเราขอได้ทำไมไม่ได้พอหมอดูบอกให้ไปกราบไหว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ไปทำแต่ทำไมไม่ได้ตอนนั้นนะคะคุณอาแป้งคิดอยู่สองอย่างเฮ้ยหรือทางนี้จริงไม่ใช่หรือเลเวลความมูพลังไม่เพียงพอมันก็เลยถึงพวกนี้คือถึงทางตันที่รู้สึกว่าโหไปเข้าถ้ำมาฝันถึงอาม่า
เป็นยังไง อืม
มีโรคอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อยู่ดีๆต้องมีปัญหาสุขภาพโรคที่หาสาเหตุไม่ได้
แล้วทำยังไงในที่สุดเห็นบอกว่าต้องไปหาพระอาจารย์อะไร
คืออย่างนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าก่อนเนี่ยคุณแม่เคยชวนบ้างไปกราบพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าโยมรู้ตัวไหมว่าโยมโดนมีสิ่งแฝงเร้นในร่างกายอยู่ไม่เชื่อค่ะ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus